มาเด้อจ้ากินข้าวกับ ต้มเลือดหมู กับฟักทอง แล้วก็นม <laughs> วันนี้ปั้น ปั้นเหยือกไง นมธัญพืชค่ะ ถั่วหัดสี เครื่อง เครื่องบักเอือ กินต้มเลือดหมูก่อนนั่งกินฟักทอง บักอื้อนี่คือฟักทองเลย ถ้านมธัญพืชเฮ็ดแบบนี้มันจะกินง่ายจ้ะ ถ้าเรา ทำเป็นข้าวธัญพืช หุงใส่ข้าวไปเลย มันก็กินอีกแบบหนึ่ง มีกากสูงก็ต้องเคี้ยว ใช้เวลาเคี้ยวนาน แต่ถ้าทำแบบนี้ กลืนกึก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 ได้เลย <laughs> จะกรองกากออกก็ได้ แต่ว่า ค่อยกินทั้งกากเพื่อให้ให้เวลาระบบขับถ่ายดี ให้มีกากใย ถ้ากินเข้าไปทั้งกาก แต่ถ้า ใครกรองกากออกก็เอากากของเขาไปหมักเป็น ปลาร้าเก ถ้าพ่อเอาไปหมักอะใส่ต้นไม้กากของเขานะคะ เป็นปุ๋ย อืม แบบ ต้มจืดๆเอาปรุงน้ำส้มใส่ ใส่บักพริกใส่น้ำตาลไป มันจะแซ่บพอดีชอบทานทุกวันนะคะเลิฟเลิฟเพื่อนทุกคนค่ะ